สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนเลยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม ใกล้มาแล้วนะครับ กับวันที่เรากำลังจะได้เปิดตู้กาชา 3.4 ในครึ่งหลัง ซึ่งในรอบนี้นั้นจะเป็นการ rerun พร้อมกันของ 2 ตัวละครอย่างตัวของ Yelan และก็ Hu Tao โดยมาพร้อมกับตัวละคร4ดาว 3 ตัวคือซิงชิว เบโด และก็หนิงกวง ส่วนตัวอาวุธนั้นจะเป็นตัวของ Staff of Homa แล้วก็ตัวของธนู aqua ครับ ดังนั้นก็เหมือนกับทุกครั้งเลยว่าในคลิปนี้เราจะมารีวิวตู้กาชาในรอบนี้กัน โดยเราจะโฟกัสแค่ในเชิงของ meta เท่านั้น เรื่องประเด็น casual ยกตัวอย่างเช่นตัวของการสำรวจโลกหรือว่าอื่นๆเนี่ยเราจะไม่แคร์กันเลยนะครับ เอาละถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมเอาไว้ แล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า 40%จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะสำหรับตัวละคร 5 ดาวอย่าง Yelan และ Hu Tao ในตู้นี้ ผมได้ทำรีวิวแบบจัดเต็มไปแล้วในคลิป 3.4 นี้เปิดใครดีนะครับ ใครที่อยากได้รายละเอียดแบบเจาะลึกเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่เครื่องหมายรูปตัว i บนด้านขวาจอได้เลยนะ ส่วนในคลิปนี้นั้นผมจะขอสรุปสั้นๆว่า ตัวของ Hu Tao และ Yelan นั้นเก่งระดับ meta ทั้งคู่ Hu Tao นั้นจะเก่งในคอนเทนต์ single target Abyss รอบไหนที่มีแต่บอสเยอะๆเนี่ยรอบนั้นใช้ Hu Tao มักจะกินนิ่มมากๆเลยครับ อย่างไรก็ดี Hu Tao เป็นตัวละครที่ต้องการการฝึกฝนการทำ cancel animation ค่อนข้างมากทำให้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยาก take serious กับเกมสักเท่าไหร่นะครับ และในตอนนี้นั้นเกม Genshin Impact ของเราก็มีตี้ฆ่าบอสที่เล่นง่ายกว่าค่อนข้างมากแล้ว ยกตัวอย่างเช่นตี้โยอิมิยะหรือว่าตี้ Hyperbloom เป็นต้น แต่นั้นสำหรับใครที่เฉยๆกับ Hu Tao แค่อยากได้ตัวละครที่เอามาตีบอสได้ง่ายๆเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่ต้องสนใจ meta แล้วไปเลือกตัวอื่นนอกเหนือจาก Hu Tao ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน Yelan นั้นเป็นตัวละครที่ flexible กว่า มีตัวเลือกในการจัดทีมที่หลากหลายกว่า ด้วยความที่เป็นตัวละครธาตุน้ำทำให้หลายๆ กรณี Yelan อาจจะเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากว่า หากเราจำเป็นต้องเลือกระหว่าง Hu Tao กับ Yelan ครับ อย่างไรก็ดี Yelan ก็เป็นตัวละครที่คล้ายกับซิงชิวพอสมควร อีกทั้งทีมที่ดีที่สุดสำหรับ Yelan นั้นก็ดันเป็นทีมที่เล่นคู่กับซิงชิว นั่นหมายความว่า Yelan นั้นอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่มีตัวละครธาตุน้ำน้อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ID ที่มีตัวละครธาตุน้ำแค่ซิงชิวเพียงคนเดียว เพราะการเปิด Yelan มาไม่ได้ทำให้ทีมของเราเพิ่มขึ้น แต่การเปิดมานั้นเป็นเพียงแค่การทำให้ทีมเดิมๆของเรานั้นดีขึ้นเท่านั้น เราอาจจะยังไม่ได้อยากได้ซิงชิวตัวที่ 2 แต่เราคงจะอยากได้ตัวละครธาตุน้ำที่เล่นในทีมที่นอกเหนือจากซิงชิวได้มากกว่าครับ ตัวละคร 5 ดาวว่าเทพซ่าแล้ว ตู้นี้ยังมาพร้อมกับตัวละคร4ดาวที่สุดจะเก่งอีกด้วยนะครับซิงชิวหนึ่งในตัวละคร4ดาวที่เก่งมากๆ เนื่องด้วยความสามารถในการ support ทีมที่หลากหลายประการ ทั้งในเรื่องของ damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างสูง การมี damage reduction แล้วก็ heal ที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในการเล่น การมี Interruption Resistance ที่ทำให้เราสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่กระเด็น และที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของปริมาณการแปะน้ำจากนอกสนามที่แทบจะไม่มีตัวละครใดในเกมที่สามารถทดแทนได้เลยครับ ยิ่งหลังจากการมาของธาตุไม้นั้นก็ยิ่งทำให้ซิงชิวนั้นเก่งขึ้นไปอีก หากเราใช้ทีมที่มีการแปะไม้ที่มากเพียงพอ การมีซิงชิวเป็นตัวละครธาตุน้ำเพียงคนเดียวในทีมเนี่ยสามารถรีดปริมาณ Dendro Core ทำปฏิกิริยาธาตุ Bloom Hyperbloom หรือ Burgeon ได้เยอะมากๆทำให้ทีมไม้ที่พาซิงชิวไปด้วยส่วนใหญ่แล้วมีทีม DPS ที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้หากเราดูควบคู่ไปกับตัวละคร5ดาวในตู้แล้วซิงชิวนั้นยังมี synergy ที่เข้ากันทั้งกับตัวของ Yelan และ Hu Tao เป็นอย่างมากเลยด้วย Hu Tao นั้นเป็นตัวละครที่ควรเล่นปฏิกิริยาธาตุ Vaporize แต่ก็มีปริมาณการแปะไฟที่สูงทำให้มีตัวละครน้อยมากๆที่สามารถแปะน้ำให้ Hu Tao ได้ทันแต่ซิงชิวนั้นสามารถทำได้ครับส่วน Yelan นั้นก็มี synergy ที่ดีมากๆ เมื่อเล่นคู่กับตัวของซิงชิว เพราะทั้งสองตัวละครนั้นเป็นแบตเตอรี่ให้กันได้ทำให้เราเนี่ยสามารถลดค่า Energy Recharge ไปเติม status ที่เพิ่ม damage ให้กับทั้งสองตัวละครได้มากขึ้น C2 ของซิงชิวนั้นก็สามารถลดค่าต้านทานธาตุน้ำได้ด้วยทำให้ทั้งสองตัวละครนั้นแรงยิ่งขึ้นไปอีก รวมถึงปริมาณ Hydro Application ที่ได้จากทั้งสองตัวละครยังสามารถนำไปใช้ในการทำ reaction ธาตุได้อีกมากมายดังนั้น 2 ตัวละครนี้เนี่ยเล่นคู่กันได้ดีสุดๆไปเลยครับ อีกตัวละครที่เก่งไม่แพ้กันคือเบโด ตัวละครนี้นั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่รับมือมอนหมู่ได้ดีมากๆ ด้วย skill ultimate ที่สามารถชิ่งไปชิ่งมาระหว่าง monster ได้ทำให้การคลิกซ้ายใส่ monster แค่เพียงครั้งเดียวเนี่ยเกิดตัวคูณ damage เกือบ 1,000%ของค่าพลังโจมตีเลยทีเดียวครับ อีกทั้งเบโดนั้นยังมี utility อื่นๆ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นคล้ายๆกับซิงชิวด้วย ยกตัวอย่างเช่น skill E ที่ทำหน้าที่ไม่ต่างจากโล่ดูดซับ damage ชั้นดี หรือ skill ultimate ที่ช่วยในเรื่องของ damage reduction แล้วก็การต้านทานการชะงัก เรียกได้ว่าถ้าเราเอาเบโดไปเล่นคู่กับซิงชิว damage ของ Abyss ชั้น 12 ห้อง 2 ที่โลกของจงลี่แทบจะเอาไม่อยู่ เราสามารถเล่นได้อย่างสบายๆ โดยไม่มีตัว heal ในทีมเลยก็ได้ครับ อย่างเช่นใน footage ที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้ ทั้ง 4 ตัวละครนั้นไม่ใช่ตัวละคร heal แท้ทั้งหมดเลย อีกทั้งซูโครสของผมนั้นก็ไม่ได้ถือ Prototype Ember อีกด้วย แต่ก็จะเห็นได้ว่าผมสามารถทน damage ของห้องนี้ได้ และเล่นผ่านอย่างสบายๆเลยครับ
動くべきだ。歌よ日となれ。炭になるが。
吸引テスト開始。影のカラスが。安全距離確認。7号式モジュール。
この件はわかるかい？これが改ざんを滅ぼした力。
姿を見せ。
ดังนั้นบอกเลยว่าทั้งเบโดแล้วก็ซิงชิวนั้นต่างเป็นตัวละคร meta ทั้งคู่ การที่มี 2 ตัวละครนี้มาอยู่ในตู้เดียวกันเนี่ยจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆ และจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็สามารถฟังก์ชันได้ดีมากๆแล้วที่ C0 แต่สำหรับคนที่อยากเปิดกลุ่มดาวด้วยซิงชิวนั้นจะดีทุกกลุ่มดาว ส่วนเบโดนั้นจะสุดทางที่ C2 ครับอีกตัวละครที่มาในตู้เดียวกันคือหนิงกวง เอาจริงแล้วเธอคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูดีเท่ากับ 2 ตัวละครที่ผ่านมามากนัก แต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โอเคครับหนิงกวงนั้นเป็นตัวละครที่เล่นได้ทั้งในรูปแบบของ on field และก็ off field เก่งในระดับหนึ่งกับมอนเดียว แต่ว่าในสถานการณ์มอนหมู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างแย่ครับ อีกทั้งยังเป็นตัวละครที่ต้องการกลุ่มดาวในการเล่น หนิงกวงที่ยังไม่ C6 นั้นถือว่าค่อนข้าง painful ในการเล่นพอสมควรเลย โดย damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างเบาครับ อีกทั้งหนิงกวงนั้นยังเป็นตัวละครธาตุหินที่ไม่มี reaction ธาตุใดๆช่วย support damage เลยด้วย ความน่าเล่นตัวละครนี้เลยยิ่งน้อยขึ้นไปอีก อย่างไรก็ดีตัวละครนี้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ถูกต้องและเราปั้นจนสุดทางแล้ว ก็ถือว่าเล่นได้โอเคประมาณนึงครับ ยังไงซะมีเก็บไว้พอ C6 แล้วถ้าสนใจทีมหินค่อยหยิบมาเล่นก็ได้นะ ยามิไลฟ์แอปไลฟ์โซที่จะพาทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปได้ทั้งวัน กับฟีเจอร์สาวสุดน่ารัก แล้วก็ฟังก์ชันการชมไลฟ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เพื่อนๆสามารถสัมผัสประสบการณ์การดูไลฟ์ที่เพลิดเพลินที่สุดได้แล้ววันนี้ที่ App Store แล้วก็ Google Play และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมกับกิจกรรมดีๆได้ที่แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ อยากดูโชว์ดีๆต้องยามิไลฟ์นะครับ
Can't even control it.
และนั่นก็เป็นมุมมองแบบเจาะลึกของฝั่งตู้ตัวละครครับ โดยภาพรวมแล้วตู้นี้นั้นดูดีทั้ง 5 ดาวแล้วก็ 4 ดาวเลย ทั้งสาย meta หรือว่าสาย casual player ยังไงซะเราจะได้ตัวละครที่ดีไปใช้จากตู้นี้แน่นอนนะครับ ส่วนสายเก็บตัวละคร 4 ดาวเพื่อเอาการันตีในตู้อื่น ตู้นี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะเราจะได้ตัวละครอย่างซิงชิลและเบโดที่เก่งมากๆ และก็มีกลุ่มดาวที่ดีไปใช้งานด้วยครับ ต่อมามาคุยกันที่ตู้อาวุธกันบ้าง ทางด้านอาวุธ 5 ดาวนั้นค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ส่วนอาวุธ 4 ดาวนั้นจัดว่าโอเคประมาณนึงครับ homa และ aqua นั้นเป็นอาวุธระดับ tier ต้นๆของหลายตัวละครมากๆ ในฝั่งของ homa นั้นตัวละครหอกที่มี damage ส่วนตัวค่อนข้างสูง สามารถเอาไปใช้งานได้ดีระดับต้นๆเกือบทั้งหมดเลย Hu Tao เซียว ไรเดน เซียงหลิง หรือว่าโรซาเลียใช้งานได้ดีทุกคน ส่วน aqua นั้นก็คล้ายๆกับ homa ของฝั่งธนูเลยครับ มีตัวละครที่ใช้งานได้เยอะมากๆ และหลายๆตัวละครเนี่ยก็จัดว่าเป็นธนู best in slot เลยด้วยซ้ำเย่หลาน การยู ชาย ฟิช หรือว่าโยอิมิยะ ทุกตัวถือว่าใช้งานได้โอเคเลยทีเดียว ส่วนฝั่งอาวุธ4ดาวนั้นอาวุธที่ดูดีเหมือนทุกครั้งก็คือตัวของเฟลเนียสครับ ถึงเฟลเนียส Codex นั้นในสมัยก่อนอาจจะไม่ได้ดีมาก อาจจะมีแค่ตัวของโมนาที่ต้องการค่า ER สูงๆเท่านั้นที่พอใช้งานได้ แต่หลังจากการมาของตัวละครใหม่ๆ ในปัจจุบันนี้เราก็มีตัวของไนดะและก็เฮโซที่พอจะหยิบมาใช้งานได้ดีเช่นกันลัสนั้นเป็นธนูที่หลักๆ แล้วมีแค่โยอิมิยะที่สามารถใช้งานได้ อีกตัวที่พอจะใช้งานได้ถูถ่ายคือชายครับ แต่ก็จะไม่ได้ดีเท่ากับธนูอื่นๆ เนื่องจากชายนั้นมี component damage จากส่วนอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่นการชาร์จโจมตี เว็บทายที่เป็นส่วนของสกิล E แล้วก็สกิล Ultimate ไม่ใช่แค่มี damage จากการโจมตีปกติเพียงเดียวครับ ส่วนดากอนเบนนั้นโดยภาพรวมแล้วก็จะมีตัวของ Hu Tao เซียงหลิง โรซาเลียสาย melt แล้วก็ไรเดน Hyperbloom ที่สามารถใช้งานได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วด้วยความต้องการพลังงานที่สูงของตัวของเซียงหลิงและโรซาเลีย ในหลาย ๆ กรณีแล้ว The Cash หอกแจกฟรีเลยมักจะดูดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นที่ใช้งานของตัวของดากอนเบนนั้นในปัจจุบันก็จะมีแค่ตัวของ Hu Tao แล้วก็ไรเดน Hyperbloom เท่านั้นเอง ส่วนลิทิกเบลดนั้นอันนี้ในปัจจุบันเนี่ยยังหาที่ใช้งานดีๆได้ค่อนข้างยากครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วตู้กาชาในรอบนี้ตู้ตัวละครนั้นถือว่าดีมากๆ ส่วนตู้อาวุธนั้นก็จัดว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว ดังนั้นสำหรับใครที่รักและก็ชื่นชอบใน meta ของเกมนี้ หรือว่าคนที่รักในตัวของ Hu Tao และเย่หลานนั้น ถึงเวลาที่เราจะเอาเพชรมาถลุงกันแล้วครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะ และก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกมโอท็อปด้วยนะ ร้านนี้รับเติมเกมถูกมากเลยนะครับ บางแพ็คลดเกือบ 40%ในเกมเลยทีเดียว แถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยในหายห่วงแน่นอนนะ ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวตัวลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ